สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกรวมถึงเว็บไซต์ ไอ ที คูลแก๊ง ดอท คอม ทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ก็พูดเลยว่าการออกไปรีวิวนั้นอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ยังมีอีกหนึ่ง gadget ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือตัวหูฟังตัวนี้ของ Sony นั่นเองครับ มันก็คือ หูฟังโทนตัวนี้นั่นเองครับ ดับเบิลยู ไอ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ทู นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าครับว่าหูฟังรุ่นนี้มีคุณสมบัติอย่างไรแล้วก็ดีอย่างไรบ้างครับ ก่อนที่เราจะมาดูเรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆนี้นะครับ เรามาดูการ unbox ของตัวหูฟังนี้กันก่อนดีกว่าครับว่าตัว Sony ดับเบิลยู ไอ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ทู นั้นมีอะไรมาให้นะครับ ก็เริ่มจากในกล่องนี้ก่อนเลยนะครับ กล่องนี้ก็จะมีหูฟังมาให้นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วในตัวสาย ยู เอส บี อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเก็บมาให้นะครับ ใครที่ซื้อก็ จะได้ทั้งกล่องนี้เข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะมีหูฟังนะครับ ซึ่งเนี่ยครับก็คือหน้าตาของหูฟังเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับอ่ะของไว้นั่นก่อนนะครับ อันนี้คือกระเป๋านะครับ ส่วนภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันอะไรต่างๆมาให้ พร้อมกับนี่ครับ ถ้าใครคิดว่าหูของคุณมันไม่พอดีนะครับ โซนี่จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ ก็มีให้ครบตั้งแต่ไซส์ L S S S เล็กสุด แล้วก็มาถึง โอ้โห จุกใหญ่มากนะครับ พร้อมกับข้างในมีอะไร ข้างในนะครับ เปิดเลยละกัน ไหนๆเขาก็ให้ unbox แล้ว ก็จะมีนี่ครับ เป็นสาย สำหรับใช้บนเครื่องบิน เนี่ยครับ จะมีนี่สายสำหรับใช้บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีตัวของ ยู เอส บี Type C ในการชาร์จไฟนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเซตเดียวพาไปเที่ยวได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็รวมไปถึง ข้างล่างสุดนะครับ ในกล่องนี้ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆเนี่ย แนะนำแบบละเอียดยิบเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีคู่มือแล้วก็การเชื่อมต่อกับ Google Assistant นะครับ รวมถึง Siri ด้วย แล้วก็มีนี่ครับ วิธีการ set up หูฟังนะครับ แบบง่ายๆ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของ Sony ได้หมดเลยนะครับ ผ่านชื่อว่า Sony Headset Connect นะครับ เรามาดูดีไซน์กันต่อเลยนะครับ หลังจากที่ unbox กันไปแล้ว หูฟังตัวนี้นะครับ ก็เป็นการออกแบบต่อเนื่องจาก ดับเบิลยู ไอ พัน เอ็กซ์ รุ่นแรกนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้สมดุลขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวของการแบ่งข้างอย่างชัดเจนในนี้คือข้างขวานะครับ แล้วก็นี่คือข้างซ้ายนะครับ มาดูทางข้างขวากันก่อนนะครับ ข้างขวานี้จะมี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ก็คือสามารถแตะกับมือถือแล้วก็เชื่อมต่อได้ทันทีนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Sony อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะบอกบอกได้อย่างชัดเจนว่าอันนี้คือ Sony นะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ มาให้อย่างชัดเจนมากนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ มี รีโมทคอนโทรลนะครับสำหรับควบคุมทั้งการเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็กดรับสายกดครับ แล้วก็สามารถสั่งฟังก์ชันต่างๆจากตรงนี้ได้ ข้างในของฝั่งซ้ายนะครับ จะมีไฟสถานะนะครับ แล้วก็จะมีตัวของช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ ส่วนช่องแจ็ค audio นะครับ ขนาดเล็กอันนี้นะครับ ก็ไว้สำหรับที่จะใช้ฟังเพลง ในเครื่องบินนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบได้ค่อนข้างสมดุลสำหรับตัวของหูฟังรุ่นนี้ครับ สำหรับวิธีการใส่หูฟัง ดับเบิลยู ไอ พัน เอ็กซ์ Mark ทู นะครับ ก็จะมีตัวหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น In-Ear อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็แค่เอา In-Ear นะครับ ใส่เข้าไปในหูแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็วิธีการใส่ถือว่าง่าย แล้วก็ในการควบคุมต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่สาธิตไปนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลย ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สามารถพูดใส่ Assistant ตรงนี้ได้นะฮะ ที่จริงอ่ะไม่จำเป็นจะต้องจ่อไมค์นะฮะ ก็แค่เอาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บกดนะครับ กดตัว C ปุ๊บเนี่ยก็สามารถพูดได้ทันทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายเหมือนกันครับสำหรับหูฟังตัวนี้ โดยตัวของแอปพลิเคชันนะครับ จะบอกทั้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ตัวของ Adaptive Sound Control ก็คือเรื่องของการเปิด Ambient Sound เข้ามานะครับ เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การเดินนะครับ ออกกำลังกายอยู่วิ่งอยู่เงี้ยครับ แล้วก็รวมถึงตัว Traffic Transport นะครับ ก็คือสาธารณะ เราสามารถที่จะกดโฟกัสเสียงได้นะครับ หรือจะเอาเสียงรอบข้างทั้งหมดเลยก็ได้ ส่วนอันนี้ก็คือมันจะดูว่าเราอะนั่งนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเรานั่งแบบนั่งนานปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งปกติรุ่นแรกนั้นจะมีการสลับไปสลับมาตลอดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Equalizer ตัวของการปรับแต่งเสียงนะครับ ก็สามารถปรับได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Bright นะครับ เป็น Exciting อะไรเงี้ย ปรับได้หมดเลย แต่ว่าเครื่องหูฟังนั้น ต่ออยู่นะครับ ในรูปแบบของซาวปกตินะครับ ก็บางทีจะไม่ทำงานบ้าง นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณ หรือจะปรับเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยปรับเองก็ปรับได้เลยนะครับ หรือ Custom หนึ่ง Custom สอง หรือจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ อันที่สามจะเป็น Now Playing คือตอนนี้เล่นเพลงอะไรอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชัน สามหกศูนย์ Reality Audio Setup นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการวิเคราะห์ของระบบเสียงแล้วก็มือถือจะต้อง install เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ install เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของคุณภาพของเสียงนะครับ เราสามารถจะเลือกคุณภาพของเสียงว่าจะเอาแบบไหนจะดีไปเลย หรือว่าจะเอาแบบ stable นะครับ ซึ่ง stable นั้นเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็มี D S E E H H นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้จะสามารถที่จะควบคุมคุณภาพของเสียงให้มีคุณภาพสูงได้นะครับ ส่วน C นะครับ ปุ่ม C ก็คือปุ่มปุ่มนี้ครับ ปุ่มตรงนี้นะฮะ ปุ่ม C อันนี้จะไว้สำหรับควบคุมการสั่งงาน Google นะครับ แล้วก็จะ turn off ตัวเองภายในกี่นาทีนะครับ รวมไปถึงตัวไกด์นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นั่นเองครับ หูฟังอันนี้ถือว่ามีซอฟต์แวร์ควบคุมที่เรียกได้ว่าครบถ้วน แล้วก็สามารถสั่งปิดได้จากตรงนี้นะครับ การเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน เราสามารถกด สาม จุด แล้วก็เนี่ยครับ ก็ดูว่าตอนนี้มีคู่มืออย่างไรเวอร์ชันไหนนะครับ แล้วก็รวมไปถึง survey สำรวจอะไรเงี้ยของแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ Sony ครับ และใครซื้อมาแล้วนะครับ อย่าลืมปรับเรื่องของ Noise Canceling Optimizer ด้วยนะครับ เพราะว่าหูของคนเรานั้นก็ได้ยินเสียงที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ย การที่ใส่บนเครื่องบิน แล้วก็การที่ใส่อะไรเงี้ย มันจะทำให้การจูนเสียงของคุณนั้นเหมาะสมมากขึ้นนั่นเองครับ
หลังจากที่ได้ทดลองฟังเสียงจาก Sony ดับเบิลยู ไอ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ทู นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหูฟังรุ่นหนึ่งที่มีคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของเสียงนั้นดีมากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่ามีการรองรับทั้งตัวของ Hi-Res Wireless Audio แล้วก็สามารถเสียบสายได้นะครับ เสียงออกมานั้นผมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบอย่างมากเลยทีเดียว หากเทียบไปแล้วกับหูฟังในกลุ่มเดียวกันนะครับรุ่นที่จะใกล้เคียงก็คือจะเป็นพวกของ Bang and Olufsen หรือราคาที่แพงไปกว่านั้น แต่ Sony นั้นให้คุณจับต้องได้เพียงแค่ราคา หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่า Sony นั้นใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็การดีไซน์ของระบบเสียงได้อย่างดี ถึงแม้ว่าดีไซน์นั้นจะกระทัดรัดก็ตามทีครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Sony WI พัน เอ็กซ์ Mark ทู นะครับ ก็ยังคงเป็นหูฟังที่มีคุณภาพที่ดี มีซอฟต์แวร์ที่ควบคุมง่าย แล้วก็เรื่องของ Sound Quality นั้นถือว่าที่สุดของหูฟังในแบบโทนในงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ เห็นบางร้านก็ลดราคาลงมา แต่ก็พูดได้เลยว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งที่ใครที่อยากได้หูฟังที่มีมีคุณภาพนะครับ ก็สามารถไปจับจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Sony ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวในนั้นต้องติดตามในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะครับ ส่วนรายละเอียดรีวิวบทความนะครับ สามารถติดตามได้ใน ไอ ที คูแก๊ง ดอท คอม ครับ